สวัสดีค่ะพบกับรายการเก็บตกต่างแดนเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ทุกวันศุกร์เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ อยู่กับก้อยปาราวตีศรีรักษาค่ะ
ทูน่าทัศนีพรบัวรุ่งค่ะ
กิ๊กณัฐพรมัชชิมาค่ะ
รายการของเรานะคะ เป็นรายการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของคนไทยที่อยู่ในต่างแดนค่ะ
สามารถรับชมพวกเราได้ที่ thaitv8.com thailandtelevisionnetwork.com Roku TV สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Channel 8 ได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ และยังสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/ch8thaitv ค่ะ
และยังเข้ามาสามารถติชมพวกเราทั้ง 3 คนได้ที่ Facebook CH8 นะคะ และเข้ามากดไลค์เป็นแฟนเพจกันด้วยนะคะ
รายการสดนะคะ สามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกหรือพูดคุยกับพวกเราได้ที่ 029423319 ค่ะ หรือจะส่ง SMS เข้ามาหาเราได้ที่ 4642828 ค่ะสำหรับ SMS นะคะ ส่งเข้ามาหาเราได้ทุกเรื่องนะคะ เพราะว่าพวกเรา 3 คนอ่านทุก SMS ค่ะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้อากาศแบบพอดีมากเลยนะคะกิ๊ก
ใช่ค่ะ อากาศร้อนๆ
ไม่ร้อนใช่ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป
ใช่ค่ะ สามารถใส่เสื้อผ้าได้หลายแบบนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้กิ๊กนะคะเขามีข่าวของคนไทยที่อยู่ในอังกฤษมาฝากด้วยนะคะเป็นเกี่ยวกับสภาพอากาศค่ะ
พายุอิโมจินพัดกระหน่ำพื้นที่หลายบริเวณ ทางตอนใต้ของอังกฤษด้วยความเร็วลมถึง 96 ไมล์ต่อชั่วโมง ขณะนี้บ้านเรือนราว 13,000 หลังคาเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ มีรายงานว่าบริเวณชายฝั่งในแถบคอร์นวอลล์คลื่นในทะเลมีความสูงถึง 19.1 เมตร บริการรถไฟหลายเส้นทางต้องหยุดชะงัก และมีการยกเลิกเรือเฟอร์รี่ในพื้นที่ที่จะไปช่องแคบของอังกฤษบางพื้นที่นะคะ สำนักงานกรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษออกคำเตือนให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเวลส์กับพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ และทางฝั่งตะวันออกของอังกฤษ เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ โดยทะเลจะยังคงมีคลื่นสูงและอาจจะเกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงไม่คงที่อย่างนี้ต้องระวังกันด้วยนะคะ
ค่ะยังไงคนไทยที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะคะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเตรียมพร้อมรับมือกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ อากาศบ้านเราก็เปลี่ยนแปลงไม่แพ้กันนะคะ ยังไงคนไทยที่อยู่ในอังกฤษแล้วก็คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารนะคะ ของคนไทยที่อยู่ในต่างแดนมาฝากเยอะกันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะยังไงพบกับพวกเราได้ใหม่ในช่วงต่อไปของรายการนะคะและตอนนี้พวกเรา3คนขอตัวไปพักสักครู่ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้เลยค่ะ เป็นข่าวขอเชิญร่วมทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชา ณ วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนค่ะ วันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พศ 2559 ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ โดยจะมีกิจกรรมทำบุญถวายสังฆทาน รับศีลรับพร ฟังธรรมเทศนา และปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะคะแถลงข่าวเริงลีลาศกับชาญกรุงค่ะ แถลงข่าวที่ครัวสิริไทยครูซีน เบอร์แบงค์เมื่อค่ำวันเสาร์ที่ 6 มกราคม 2559 กลุ่มศิลปินชาญกรุงนำทีมโดยคุณแป๋วชลอแสงจันทร์และทีมงานออกแถลงข่าวกิจกรรมเพื่อหาทุนสนับสนุนเพื่อนคนไทยที่เจ็บไข้ได้ป่วยและสนับสนุนสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนในนครลอสแอนเจลิสชื่องานว่าเริงลีลาศกับชาญกรุงในวันที่ 2 เมษายน 2559 ที่อาคาเดียคอมมูนิตี้เซ็นเตอร์ LA สยาม US กลุ่มศิลปินชาญกรุงเตรียมจัดงานลีลาศกับชาญกรุงที่อาคาเดียในวันเสาร์วันที่ 2 เมษายนเมื่อวันเสาร์ที่ 30 มกราคมที่ผ่านมากลุ่มศิลปินชาญกรุงนำโดยนายนรินทร์ประสานสุขหรือนรินทร์รักถิ่นไทยซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มได้แถลงถึงการเตรียมตัวจัดงานลีลาศกับชาญกรุงซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 2 เมษายน 2559 ณ อาคาเดียคอมมูนิตี้เซ็นเตอร์งานมีบริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์พร้อมลีลาศรำวงและรวมถึงแสดงศิลปะแบบพื้นบ้านซึ่งงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มรายได้จากการจัดจำหน่ายบัตรซึ่งราคาบัตรใบละ 30 ดอลลาร์นี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วจะนำเข้าสมทบทุนในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนซึ่งเป็นโครงการที่กลุ่มศิลปินชาญกรุงได้ริเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เป็นกลุ่มลูกทุ่งชาญกรุงเมื่อหลายปีก่อน อันเนื่องมาจากเพียงเป็นการนัดพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆในกลุ่มและเมื่อพบเจอกันก็มีการร้องเพลงลูกทุ่งเท่านั้นเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานกลุ่มลูกทุ่งชาญกรุงก็มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นแต่ละคนที่เข้ามาร่วมงานบันเทิงก็ร้องเพลงหลากหลายสไตล์จนไม่สามารถใช้ชื่อกลุ่มลูกทุ่งชาญกรุงอีกต่อไปได้จึงทำให้ต้องเปลี่ยนชื่อกลุ่มเป็นศิลปินชาญกรุงเนื่องจากแนวเพลงที่นำเสนอนั้นมีทั้งลูกทุ่งลูกกรุงเพลงป๊อปเพลงร็อกและเพลงสากลคละเคล้าจากศิลปินคุณภาพของ LA ค่ะ
ค่ะคนไทยช่างมีน้ำใจมากๆเลยนะคะช่วยเหลือเพื่อนยังช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดร้อนด้วยนะคะสร้างเป็นการสร้างกุศลที่ดีมากๆเลยค่ะ
ท่านใดที่อยากไปร่วมงานหรืออยากช่วยเหลือก็สามารถไปได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะมาถึงข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เป็นข่าวดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณจุฑาพรชัยรัตติเวชที่ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมไทยปักใต้สมัยต่อไปนะคะ ในลอสแองเจลิสคนใหม่ สมัยที่ 3 ในการประชุมที่ร้านอาหารจิตรลดาถนนซันเซ็นเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2559 ค่ะ
ก็ด้วยความเต็มใจตรงนี้นะคะ เพราะว่าน้องๆพี่ๆทุกคนก็ได้ให้กำลังใจด้วยดีมาตลอดนะคะ แล้วก็เสนอไปแล้วว่าอยากจะให้คนอื่นก็ได้ขึ้นมาทำมั่งนะคะ แต่ดูแล้วน้องๆทุกคนหรือว่าพี่บางคนก็ไม่พร้อมนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันก็ยินดีที่จะรับใช้กับสมาคม ไทยปักใต้ของเราไปอีกวาระหนึ่งนะคะ ก็ด้วยความยินดี เต็มที่ค่ะนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ ช่วยสนับสนุนสมาคมไทยปักใต้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทางเรานะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณจุฑาภรณ์ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้นะคะ การเบิกค่ารักษาพยาบาลคืนจากประกันสุขภาพ NIB ค่ะ วิธีการเคลมเงินประกันสุขภาพสำหรับนักเรียนไทยที่ออสเตรเลียสำหรับนักเรียน at Sydney ที่ใช้บริการ OSCH ของ NIB เราแนะนำให้ท่านเคลมเงินประกันทางไปรษณีย์หากท่านจำล็อกอินหรืออีเมลในการสมัครไม่ได้ บัตรประกันสุขภาพหรือทำบัตรสูญหายไม่ต้องตกใจนะคะ แค่เพียงจำเลขประจำตัวของ NIB ที่เราส่งให้ท่านทางอีเมลค่ะ ก็เคลมเงินประกันสุขภาพได้แล้วนะคะ แต่ท่านต้องสำรองเงินในการรักษาพยาบาลก่อนนะคะ แล้วค่อยไปเบิกเงินคืนทีหลังนะคะ การเบิกเงินคืนจากบัตรประกันสุขภาพของ NIB มีด้วยกันหลายวิธีนะคะสำหรับท่านที่ใช้ iPhone iPad หรือ Android นะคะ ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมลงมือถือได้เลยนะคะ หรือจะส่งทางจดหมายก็ได้นะคะ กรอกแบบฟอร์ม พร้อมแนบใบเสร็จส่งไปด้วยนะคะ หรือจะไปที่สำนัก NIB ใกล้บ้านท่านก็ได้ค่ะ ตรวจดูสาขาให้ดีนะคะ และอย่าลืมนำใบเสร็จที่เราจ่ายค่ารักษาพยาบาล พร้อมหนังสือเดินทางไปด้วยนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมตามลิงก์นี้เลยนะคะ
เรามาต่อกันที่ข่าวพิธีไหว้ครูค่ะ มีคลิปกิจกรรมน่ารักการแสดงรำไทยและร้องเพลงของน้องๆ ในพิธีไหว้ครูโรงเรียนพุทธศาสนาวัดไทยในลอสแอนเจลิส โดยมีกงสุลร้อยโทหญิงกันพิรมวิชาธรเป็นประธานพิธีเปิดร่วมกับอดีตครู ครูอาสาสมัครจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ปกครอง และนักเรียนนาฏศิลป์ลำแม่บท ให้ได้ชมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2559
แหมดูแล้วนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะคะ สมัยที่ดิฉันร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆรำสมัยเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เด็กๆเขารำสวยกันมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อยากรำแบบเด็กๆบ้างนะคะ แต่คงไม่มีโอกาสนะคะ เพราะดูแล้วยากมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใส่ชุดไทยน่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆแสดงออกถึงความเป็นไทยมากๆเลยค่ะ ยังไงติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในช่วงต่อไปของรายการนะคะ และตอนนี้พวกเรา3คนขอตัวไปพักสักครู่ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวนี้เลยนะคะ เป็นข่าวเตือนคนไทยที่จะไปเที่ยวในฮ่องกงหรือคนที่อาศัยอยู่ในฮ่องกงนะคะ เป็นข่าวตำรวจฮ่องกงปะทะกับคนขายแผงลอย เจ็บนับสิบนะคะ เกิดเหตุปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ค้าแผงลอย ที่เขตมกก๊กของฮ่องกง ขณะที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าปฏิบัติการ จัดการกับผู้ค้าแผงลอยผิดกฎหมาย ทั้งนี้ฝ่ายตรวจสอบด้านอาหารและสุขภาพอนามัยพยายามที่จะย้ายคนขายของบนทางเท้าในย่านมกก๊ก โดยผู้ค้าส่วนหนึ่งที่โกรธเคืองต่อการปฏิบัติการดังกล่าว ขว้างก้อนอิฐและสิ่งของอื่นๆใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งพกกระป๋องและสเปรย์พริกไทย เจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสรายหนึ่งกล่าวว่า ตำรวจยิงเตือนฝูงชน2ครั้ง โดยการประทะครั้งนี้ทั้งฝ่ายผู้ค้าและเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บรวม 44 คนค่ะ นายเหยาซื่อไข่รักษาการผู้บัญชาการเขตมกก๊กตำหนิฝ่ายผู้ประท้วงว่าเป็นฝ่ายสร้างเงื่อนไขที่รุนแรง ซึ่งเขาถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการจลาจล เพราะพวกผู้ก่อเหตุจลาจลหลายคนโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยของแข็งและของอันตรายต่อชีวิต เราจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะปกป้องเจ้าหน้าที่ของเรา เจ้าหน้าที่ตำรวจระบุในการแถลงการว่าผู้ค้าแผงลอยเพิกเฉยต่อคำเตือนให้ออกจากพื้นที่และชาย3คน อายุระหว่าง 27-35 ปี ถูกจับกุมข้อหาทำร้ายและขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานค่ะ เหตุปะทะครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการประทะที่รุนแรงที่สุดในฮ่องกงค่ะ นับจากการประท้วงใหญ่ของฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยเมื่อปีพ.ศ. 2557 ค่ะ
ค่ะ บาดเจ็บกันเยอะเลยนะคะ แต่ว่าไปแล้วในบ้านเราก็ยังมี ขายของบนทางเท้าอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ในบ้านเราก็กำลังจัดระเบียบอยู่ค่ะ
คนไทยที่จะไปเที่ยวหรืออยู่ในละแวกนั้นนะคะ โปรดระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอเชิญร่วมเข้าคอร์สปฏิบัติเจริญสติภาวนาพัฒนาจิตเป็นพุทธบูชา ณ วัดป่าพุทธยันทาราม ลาสเวกัส และบวชศีล จารี ชีพราหมณ์ 7 วัน เริ่มตั้งแต่ 16 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2559 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อเข้าร่วมปฏิบัติธรรมได้ที่ 702-437-3320 และขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรและเวียนเทียน วันมาฆบูชาในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2559 ในช่วงเช้าจะมีการทำบุญตักบาตรถวายเพลพระสงฆ์ ในช่วงเย็นเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกาจะมีการไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมและเวียนเทียนค่ะ
มาต่อที่ข่าวพิธีเปิดงานวันกองทัพไทยค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน กล่าวเปิดงานวันกองทัพไทยประจำปี 2559 ณ สถานเอกอัครราชทูต นายกิติพงษ์ ณ ระนอง เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน กล่าวเปิดงานวันกองทัพไทย ประจำปี 2559 ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2559 ณ สถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงลอนดอน โดยได้กล่าวถึงบทบาทของกองทัพไทย ซึ่งปัจจุบันได้มีการขยายไปจากบทบาทเดิม ในการปกป้องอธิปไตยไปสู่ภารกิจอื่น เช่น การร่วมดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาสังคม การดำเนินการต่อต้านยาเสพติด การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ สนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ และดำเนินรอยตามในโครงการพระราชดำริ มีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาชาวไทย ในถิ่นทุรกันดารตลอดจนถึงการเข้าร่วมภารกิจภายใต้กรอบขององค์กร สหประชาชาติ และกรอบความร่วมมือในภูมิภาคอื่น ๆ ในเวทีระหว่างประเทศ อนึ่งสำนักงานผู้ช่วยฝ่ายทูตทหารจัดงานวันกองทัพไทย เป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้มีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานมากมาย ประกอบด้วย คณะทูตทหารต่างประเทศที่มีถิ่นพำนักอยู่ในสหราชอาณาจักร เจ้าหน้าที่ของกระทรวงกลาโหม สหราชอาณาจักร ทีมประเทศไทยพร้อมคู่สมรส รวมทั้งข้าราชการทหารที่มาศึกษาอบรมณสหราชอาณาจักรมากกว่า 200 คนค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์ พศ 2559 ค่ะ เป็นครั้งแรกที่สมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคเหนือ และสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้ จะมีการประชุมผ่านทางโทรภาพ เพื่อจัดงานกีฬาประเพณีครั้งที่ 60 ขึ้นค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม พศ 2559 ค่ะ ที่เมืองอลามิดา รัฐแคลิฟอร์เนีย โดยมีสมาคมไทยภาคเหนือเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะคะ ในงานนี้นอกจากจะมีการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งมีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ ยังจะมีเพิ่มการแข่งขันแชร์บอล และกีฬาเกมอื่นๆนะคะ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างชุมชนทั้งสองแห่ง รวมทั้งมีการทำเสื้อยืดที่ระลึกและหนังสือครบรอบ 60 ปีค่ะ ในส่วนของฟุตบอลนะคะ ปีนี้จะมีทีมฟุตบอลเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นทีมอาวุโส ทีมหญิงเยาวชน ทีมคู่ชิงถ้วยพระราชทาน และทีมกงสุลค่ะ แข่งกับทีมรวมประชาชน ท่านที่สนใจร่วมเดินทางหรือเป็นตัวแทนของชุมชนในแคลิฟอร์เนียภาคใต้ เข้าแข่งขันกีฬาหรือกิจกรรมต่างๆนะคะ เชิญติดต่อฝ่ายทางเจ้าหน้าที่สมาคมไทยค่ะ ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ สมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้โทร 850-598-1709 ค่ะ และ 626-999-4751 ค่ะ
ค่ะ มาถึงข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ คุณอำนาจอมรพลอยแสงงาม ผู้บริหารชำเนยคอฟฟี่เฮาส์และเชฟลอเยอร์บุ๊กมอบเงินที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จากการแข่งขัน Panda Express ที่ไชน่าทาวน์จากการที่เอา Orange Kitchen มาดัดแปลงทำเป็นน้ำตก ผ่านท่านมหาอัมพรและกรรมการบอร์ด สมควรวัดจินดาจากวัดไทยลอสแองเจลิสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
และตอนนี้นะคะ พวกเรา 3 คนขอตัวไปพักสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับวัดไทยในเนปาลในช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ค่ะสำหรับคนไทยในต่างแดนนะคะ เรามีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการสมัครงานมาฝากค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูวัดไทยที่อยู่ในเนปาลค่ะ วัดนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงเราไปฟังจากพี่ทูน่ากันเลยค่ะ
วันนี้วัดไทยคือวัดไทยลุมพินี พระอุโบสถสวยมาก ตกแต่งบริเวณโดยรอบ ไว้จนทั่วพระอุโบสถเลยค่ะ เด่นเป็นสง่า ผู้ออกแบบพระอุโบสถนี้คือ รองศาสตราจารย์ดร.พิญโย สุวรรณคีรีศิลปินแห่งชาติของเรานี่เองค่ะ ทันทีที่ไปถึงนะคะ ก็จะมีพระอาจารย์ออกมาต้อนรับด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เชื้อเชิญดื่มกาแฟ แล้วให้ไปพักผ่อน และจะจัดพระวิทยากรให้พาไปไหว้พระในการต้อนรับอบอุ่นของวัด ผู้คนที่เข้ามาที่วัดนี้ชมกันไม่ขาดปากเลยทีเดียวค่ะ ลุมพินีวันคือพุทธอุทยานแห่งชาติ สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ในสมัยพระพุทธกาลเป็นอุทยานที่ใช้สอยร่วมกันระหว่างเมืองกบิลพัสคือฝ่ายพระพุทธบิดา และเมืองเทวทหะ ฝ่ายพุทธมารดา ในวันเพ็ญเดือน 6 พระนางสิริมหามายาให้ได้ประสูติการ พระมหาบุรุษใต้ต้นสาละแวดล้อมด้วยเทวดาและเสนาอามาตย์ทั้งหลาย ลุมพินีวันได้ถูกค้นพบโดยเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม อธิบดีกรมการโบราณคดีของอินเดีย เมื่อพ.ศ. 2438 ประกอบด้วย สังฆาราม มายาเทวี วิหาร เสาหินพระเจ้าอโศก สโบกขรณี และโบราณสถาน โบราณวัตถุอีกมากมาย ลุมพินีวัน อุทยานสาร สถานที่ประสูติขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ในภาพคือประตูทางเข้านะคะ จากตรงนี้ให้ทุกคนนั่งสามล้อเข้าไป มีแผ่นศิลาศีลห้า ริมคลองรอบสวนลุมพินี เพื่อเตือนจิตของผู้เดินทางมาไหว้แสวงบุญ เพื่อให้ตั้งมั่นในมนุษยธรรมคือศีลห้า จุดนี้จะอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ อันนี้คือหมู่สถูป 16 สถูปทรงกลมจำนวน 16 สถูป เป็นเครื่องแสดงถึงแว่นแคว้นในสมัยพุทธกาล ซึ่งพุทธองค์ได้ทรงเป็นธรรมราชาปกครอง โดยพุทธธรรมได้แก่อังคะ มัคทะ กาสี โกละ วัญชี มัตละ เจตี วักสะ กุรุ ปัญญาละ ปัจฉะ สุรเสนะ อักสกะ อวันตี คันธาระ กัมโพชะ มายาเทวีวิหาร เป็นอาคารใหญ่สร้างครอบแผ่นดิน ศิลารอยพระพุทธบาท และมีศิลาแกะสลักรูปการประสูติของสิทธัตถราชกุมาร พระนางสิริมหามายา ยืนเหนี่ยวกิ่งกาละ โดยได้มีการรื้อถอนและปรับปรุงใหม่ โดยพุทธสมาคมชาวญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2539 และเปิดทำการใช้เมื่อ พ.ศ. 2547 แดดยามบ่าย 3 โมงเย็น ร้อนต้องหลบเลยนะคะ พระอาจารย์ก็จะพาไปนั่งสวดมนต์ฟังบรรยายธรรมกันใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งจุดนี้พุทธศาสนิกชนจากที่ต่างๆ มักจะพากันมานั่งสวดมนต์ไหว้พระกันเป็นประจำค่ะ
ไหว้ก่อนค่ะ
สระด้านหน้าคือสระโบกขรณีอันเป็นสระน้ำที่พระนางสิริมหามายา
ไหว้ก่อนแล้วก็สวัสดีค่ะ
ได้ทรงสนานในวันที่ให้ประสูติการ พระมหาบุรุษ แม้ในปัจจุบันยังสมบูรณ์มีน้ำตลอดทั้งปี ภายในก้นบ่อมีตาน้ำสองตา เชื่อกันว่าเป็นตาน้ำร้อน และตาน้ำเย็นที่ฝั่งสระมีต้นโพ พระธรรมทูตทุกท่านที่บรรยายธรรม และนำไหว้สวดมนต์แต่ละตำบลนี้บรรยายได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ฟังเพลินเลยนะคะ จนคนที่มาฟังไม่อยากจะลุกไปไหนเลยค่ะ และก็ยังมีการติดกันเทศด้วยนะคะ บางคนก็ติดไม่ทัน วิ่งตามไปติดที่รถด้วยบ้างก็มีนะคะ สาธุ บรรยายเรื่องที่บรรยายจบนี้ ณ ตำบลนี้จะเป็นเรื่องชาติในอดีตของพุทธองค์ จนมาถึงชาติที่ประสูติณตำบลลุมพินี มีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ แต่ดิฉันจำได้เรื่องเดียวนะคะ ก็คือเรื่องพระเตมีใบค่ะ
เป็นวัดไทยที่มีความสวยงามวัดหนึ่งในเนปาลเลยนะคะ และตอนนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ จากกันด้วยคำกรสอนใจดังนี้ค่ะ เราอยู่ด้วยกันหลายคน น้อยคนก็น้อยปัญหา มากคนก็มากปัญหา ถ้าคนดีมีปัญญา มากคนก็สามัคคีกัน กายสามัคคี จิตสามัคคี สร้างความดีให้กับตัวเอง ทำอะไรก็เป็นบารมี มีความเพียรค่ะ
ค่ะ สามารถรับชมพวกเราย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/ch8thaitv ค่ะ
ขอบคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามาหาพวกเรานะคะ และตอนนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ